จังหวัดสมุทรสงครามเตรียมจัดงานประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยภายใต้มาตรการป้องกันโรคไวรัสโควิด -19 นายสุพจน์ ยศสิงห์คำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานหารือร่วมกับคณะกรรมการการจัดงานประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลอง ตามครองวิถีพอเพียง ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดชั้น 5 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามกล่าวว่า จังหวัดสมุทรสงครามร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสมุทรสงคราม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เตรียมจัดงานเทศกาลลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลอง ในวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ที่บริเวณวัดภูมิรินทร์กุดีทอง อำเภออัมพวา โดยจะมีพิธีรับพระประทีปพระราชทานในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 ส่วนในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 จะมีขบวนอัญเชิญพระประทีปพระราชทาน และถ้วยรางวัลพระราชทาน ขบวนแห่ทางศิลปกรรม แห่รอบตัวเมืองสมุทรสงคราม ไปยังวัดภูมิรินทร์กุดีทอง ตำบลสวนหลวง อำเภออัมพวา และพิธีอัญเชิญพระประทีปพระราชทานลอยเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นเข้าสู่พิธีเปิดงานและปล่อยกระทงกาบกล้วยจำนวน 50,000 ใบกลางแม่น้ำแม่กลองครับ